ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาเปรียบเทียบนะครับในส่วนของ Motorola G73 กับ G53 นะครับ ว่าจะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ ครับขอเริ่มจากหน้าจอนะครับ หน้าจอเหมือนกันก็คือ 6.5 นิ้วนะครับ จอเป็นแบบ IPS LCD 24 บิตนะครับ ในส่วนของ G73 นะครับ จะเป็น 16 ล้านสี Refresh Rate 120 Hz นะครับ ครับ ในส่วนของชิปนะครับ G53 ใช้ Qualcomm 2.2 GHz ในส่วนของ G73 ใช้ MediaTek 930 2.2 GHz นะครับ แรมให้มาอยู่ที่4 GB และ8 GB ROM ให้มาอยู่ที่ 128 GB ในส่วนของ G73 นะครับ แรมให้มา8 GB ROM ให้มา 256 GB กล้องหน้านะครับอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล กล้องหลังอยู่ที่ 50 ล้านและ 2 ล้านพิกเซล ในส่วนของตัว G73 นะครับ กล้องหน้าอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล กล้องหลังให้มาอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล และ 8 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่นะครับให้มา 5,000 มิลลิแอมป์เท่ากันนะครับ แต่ชาร์จไวอยู่ที่ 18 วัตต์ ในส่วนของ G73 อยู่ที่ 30 วัตต์ ราคานะครับ G53 อยู่ที่ 8,900 บาท G73 อยู่ที่ 18,000 บาทนะครับ ก็แตกต่างกันเพียง 2,000 บาทนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่ารุ่นไหนน่าสนใจกว่ากันนะครับ ใครที่จะใช้เครื่องแรงก็ G73 นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช Soft Care Plus มีส่วนผสมของวิตามินอ e ีและ jojoba oil ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical CPT หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า